An elegant weapon for a more civilized age.
Until I downfall, my love, if you feel.
อ่าก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม ก็เนื่องจากวันนี้นะครับผมก็มีเวลาว่างนะครับ ก็จะเอาอาชีพไนท์นะครับมาลองล่าบอสดูนะครับผม ก็วันนี้ก็จะมาล่าเป็นบอสหลอดนะครับบอสหลอดอ่า map สามร้อยนะครับ บอสตัวนี้นะครับ อ่าไอเทมที่ drop ก็จะเป็นม้วนบอสนะครับอ่าม้วนบอสหัวเสือแล้วก็พวกไอเทมสามร้อยแปดสิบโชครูนะครับผมก็ drop ตัวนี้นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวพาไปล่าบอสนะครับ ก็ตำแหน่งที่ตั้งของบอสของเซิร์ฟจริงนะครับอยู่เมืองนี้นะครับ map สามร้อย อ่าตัวที่ทำคลิปนี้มันเป็นเซิร์ฟเถื่อนนะครับจุดเกิดมาจะแตกต่างจากเซิร์ฟจริงนะครับผม แต่พวกดาวง damage อะไรก็ไม่แตกต่างกันมากนะครับ ก็เข้ามาตรงนี้นะครับ สำหรับเซิร์ฟจริงนะครับ warp มา map สามร้อยนะครับ ก็จะมีห้องบอสอยู่นะครับ เข้ามาตรงนี้แล้วก็ warp เข้ามาตรงนี้นะครับ ก็วิ่งมาตาม map เลยนะครับ อ่าบอสหลอดนี่คือมันจะเกิดเป็นเวลานะครับหลังจากตายไม่สุ่มสุ่มเวลาเกิดนะครับ สำหรับเซิร์ฟเถื่อนมันก็จะสุ่มเวลาเกิดแต่สำหรับเซิร์ฟจริงเขาไม่ยอมบอก ค่าต่างๆนะครับผม เขาปิดบัง อ่าปิดปิดข้อมูลเป็นความลับนะครับ ก็ถ้าใครฆ่าตายแล้วก็ต้องนับเวลากันเอาเองนะครับผม โดยปกติมันก็ หลังตายหลังจากไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับก็จะเกิดอีกครั้งนะครับ ก็ต้องมาเฝ้านะครับ สำหรับบอสหลอดนี้แนะนำมาเป็นปาร์ตี้นะครับมาคนเดียวไม่น่าจะไหวนะครับผมเพราะของ พอดูจากของเซิร์ฟจริงน่าจะหายากนะครับ แต่สำหรับเซิร์ฟเถื่อนนี่ก็คือของมันก็หาไม่ยากไม่ง่ายนะครับ แต่ไม่ว่าใช่ใครใช่ใครก็จะมาล่าได้นะครับต้องมาเป็นปาร์ตี้นะครับไม่งั้นก็ต้องกด full buff มานะครับตรงนี้นะครับบริเวณบอสเกิดนะครับผมบอสหลอดนะครับ มันจะเกิดบริเวณนี้นะครับสำหรับเซิร์ฟจริงนะครับผม ก็โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาล่าบอสกันนะครับ แต่สำหรับเซิร์ฟเถื่อนมันก็จะเกิด map สามสิบนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมพามาล่านะครับ แนะนำมาเป็นปาร์ตี้นะครับบอสนี้มันจะมีลูกสมุนเกิดอยู่ประมาณอ่าสามรอบนะครับ แต่ละรอบมันก็จะตีอ่าเป็น damage ธาตุนะครับตีปกติมันจะไม่ค่อยเข้านะครับ ถ้าเราไม่ตีลูกสมุนปุ๊บบอสมันก็ไม่สามารถตีได้นะครับมันก็จะมี barrier ป้องกันอยู่นะครับ ต้องตีลูกสมุนมันก่อนนะครับ ไหนมันก็มีหลากหลายสายนะครับเล่นได้หลากหลายนะครับ อยู่ที่คนว่าจะเลือกเล่นสายไหนนะครับผม โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นบอสหลอดนะครับผม นี่นะครับ ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับสามารถมาโหดคนเดียวได้นะครับ แต่ถ้าของไม่ถึงก็ต้องมาเป็นปาร์ตี้นะครับ มาคนเดียวก็ร่วงนะครับผม บอสนี้ก็โหดพอเอาเรื่องอยู่นะครับ มันจะมีลูกสมุนนะครับไม่สามารถตีเข้าได้นะครับมันจะแทงเข้าแค่ damage ธาตุนะครับผม อ่ามันแทงไม่เข้านะครับต้องตีลูกสมุนมันก่อนนะครับ ลูกสมุนมันก็นี่นะครับไม่สามารถตีเข้าได้นะครับ ธาตุมันเยอะนะครับ คือต้องทำพวกพวกเม็ดพวกอะไรมานะครับ มันจะไม่เสียเวลาตีลูกสมุนนี่แหละครับ ค่อยๆตีไปนะครับคือตีไม่เข้านะครับมันจะเข้าแค่ damage ธาตุนะครับ ก็ค่อยๆเคาะนะครับ ถ้าตีไม่ทันเลือดมันจะกลับมาเหมือนเดิมนะครับผม ต้องดูข้อนี้ด้วยนะครับ อาชีพที่มันดีที่สุดสำหรับมาล่าน่าจะเป็นหอกนะครับ หอกนี้มันก็จะไวกว่านะครับ อันนี้ผมไม่ได้ทำเม็ดไว้นะครับ จะหนีแล้วครับอย่าให้มันหนีนะครับ Damage ธาตุมันต้องทำม้วนมานะครับตีธาตุมาให้เข้าเลย อาชีพที่ไวที่สุดน่าจะเป็นอาชีพหอกนะครับหอกมันสามารถจัด ลูกสมุนมันจะเกิดมาประมาณสามครั้งนะครับผม ก็ค่อยๆตีไปนะครับ แต่เท่าที่เล่นมาอาชีพที่ตีไวที่สุดน่าจะเป็นพวกหอกนะครับ หอก damage ธาตุมันแรงนะครับ ก็เป็นของสามร้อยแปดสิบหล่นนะครับผม เป็นพวกอาวุธอะไรพวกนี้นะครับ ก็ต้องไปอัพเป็นตีเป็นบวกสิบเอ็ด เพื่อไปอัพเป็นอาวุธสี่ร้อยนะครับผมแพทใหม่ๆ ก็โอเคนะครับผมสำหรับบอสหลอดนะครับผมก็จบไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ก็ใช้เวลานานหน่อยนะครับผมเพราะ damage ธาตุมันเข้าเบานะครับ ไม่เหมือนหอกนะครับหอกแป๊บเดียว โอเคนะครับผมขอจบคลิปแค่นี้นะครับ